สวัสดีครับผมเช้าวันที่15เช้าวันที่15มีนา65ครับ ร้อน ร้อนแต่เช้าเลยวันนี้ เจอผึ้งรังเล็ก เจอผึ้งรังไม่ค่อยโตเท่าไหร่หรอก แต่แกงมอไซค์แต่ดูหัวน้ำโอ้โหโคตรโตเลย ดูครับผม เนี่ยครับ สูงหน่อยแต่ต้นคอยเอาได้ หัวน้ำโคตรโตเลย คอยรุ่นกันครับผม น่าจะพอได้อยู่ โอเคครับเดี๋ยวไปทำครบครับผมเดี๋ยวค่อยขึ้นไปเจอกันข้างบน โอเคครับผมครบเสร็จแล้ว โอ้ร้อน เดี๋ยวขึ้นไปเจอกันข้างบนครับ เตรียมตัวให้พร้อมนะครับผมอย่าประมาทเด็ดขาดเลย เตรียมตัวให้พร้อมนะครับ เพราะผึ้งเราไม่รู้มันจะดุ รังไหนดุรังไหนไม่ดุ ก่อนขึ้นต้องใส่หน้ากากครับผม ต่อยที่อื่นได้แต่อย่าต่อย หน้าต่อยตาก็พอ โอเคครับเดี๋ยวไปเจอกันข้างบนครับผมโอ้โห ฟุกครับผม เจอสองรังไว้ต้นเดียว รังเท่ากันแหละ ฟุกครับฟุกครับ ฟุกสุดๆ โอเคเดี๋ยวเอารัง ข้างบนก่อน เดี๋ยวก็ลงเอารังล่างโอเคครับ ขึ้นมาได้เลยครับผม ต้องเอารังข้างล่างก่อนถึงจะเอารังข้างบนได้ เห็นไหมครับ ย้อยแล้วด้วยเสียงขู่ฟูฟูเลย โอเคครับผมทำคน สวยงามครับผม รังนี้ไม่ขอตัวนะครับเจอแต่น้ำ ขอน้ำอย่างเดียวครับผม น้ำสวย โอเคครับตั้งกล้อง โอเคครับขออนุญาตตัดหัวน้ำนะครับ ครบก็ดับ อนุญาตตัดน้ำครับผม อนุญาตตัดน้ำนะครับ ขอน้ำครับผมรังนี้ เกสรครับผม เกสร ล้างไว้ก่อน อนุญาตตัดน้ำนะครับ น้ำสวยเดี๋ยวเพิ่งดูดหมด ดูดหมดครับผม อนุญาตตัดน้ำ สวยๆเลย โอ้โหน้ำแจ่มๆครับผม แจ่มๆเลย สวยๆขอบคุณครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับผมขอบคุณที่รับชมครับ ไปครับผม ครับผมมาต่อรังที่สองครับผม โอ้โหฟุกเลยวันนี้ ต้นเดียวสองรัง เท่ากันนะครับ โอเคดูจะมีน้ำขนาดไหน รังหนึ่งได้ละ โอเคครับผม น้ำอ่อนแต่น้ำสวยครับผม น้ำสวยอยู่ครับ น้ำเต็มเลยโอเคครับขอน้ำครับผม ขอน้ำครับ โอเคครับขอน้ำ พกดับครับผมขออนุญาตจุดพกก่อน พกก็ไม่ค่อยติดไฟ งง ติดไฟยากวันนี้พก อนุญาตนะครับ เข้าแล้ว อนุญาตนะครับ เกสรครับผม เกสรออก สอนสวย วางไว้ก่อน อนุญาตตักน้ำนะครับ อนุญาตตักครับผม เต็มไปหมดแล้วยืนหมดแล้ว อนุญาตครับสวยๆเลย อนุญาตนะครับ น้ำสวย น้ำสวยครับผม โอ้ สวยเลย ติดจริงครับผมตัดยากหน่อย โอ้ สองรังแจกๆตรงนี้ ครับผม สวยงามครับ เดี๋ยวไล่แม่เขาออกเยอะเกิน ไปครับ แม่ลงเยอะมากเลย ไล่ออกก็ไม่ไปด้วยสิ ไปครับไปครับ โอเคแค่นี้แหละ แข็งครับผมไปครับ สวยๆสองรัง อนุญาตสอนถุงนะครับ อนุญาตซ้อนถุง ขาดไหมเนี่ยอะไรเนี่ย ซ้อนไปก่อน ไว้ซ้อนใหม่ก็ได้ เลยครับผมไปครับขอบคุณครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยครับ ขอบคุณครับ ปล่อยไว้ ไปกินข้าวครับผม มากินข้าวน้ำกันพี่น้อง ข้าวเช้าได้นี่ เห็นว่านี่ข้าวเช้า มาแซ่บๆน้ำกัน โอ้ย ข้าวเช้ากินตอนเที่ยง อากาศ ร้อนสุดๆเลยครับวันนี้ ไปกันต่อครับผม สวัสดีครับผมอีกรอบหนึ่ง หลังที่3ของวันนี้ คอนตั้งๆที่ต้นกระถินครับผม นี่ครับผมคอนตั้งๆก็พอได้อยู่เหมือนกัน ดูว่าจะมีน้ำไหมโซนนี้ คนละโซนกับ2รัง โอเคครับดูกันครับผม ทำครบแป๊บหนึ่ง โอเคครับผมครบเสร็จแล้ว เข้าไปดูกัน มีน้ำไหม ไม่สูงเท่าไหร่ครับแต่ก็ต้องปีน หัวน้ำอูมเลยนะ นี่ดูจาก ข้างหน้า เดี๋ยวเข้าไปดูกันจุดครบแป๊บนึง โอเคครับโดนควันไปแล้วหน่อยนึง น่าจะอ่อนอยู่ โอเคครับโอ้น้ำยังสวย ตั้งๆครับผม อ่อน เก็บหมดครับผม หัวขาวอย่างนี้เก็บ ตั้งกล้องครับ ตัดครับ ครับผม ตัด หมดน้ำหมด ขออนุญาตบังกล้องแป๊บนะครับตัดเกสร เกสรมาให้ป่า อนุญาตตัดน้ำนะครับ สวยเลยอย่างนี้ น้ำจริงใจ สามรังแจ่มๆครับ โอ้โห น้ำแจ่มครับผมเต็ม สวยครับผม รังครับผม สวย ภูเขาครับผม เกสรครับ ไปกันครับขอบคุณครับที่รับชม กลับแล้วครับผม ขออนุญาตกลับแล้ววันนี้3 รัง 4 รังกับมิมยักษ์รังหนึ่ง แต่มิมไม่ได้ถ่าย ถ่ายแค่ผึ้ง 3 รังสวยๆเลยวันนี้ หัวน้ำแน่นๆเลย โอเคครับขอบคุณครับที่รับชมขอบคุณครับ ไปครับผมกลับแล้ว